มื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่กลุ่มผู้มีจิตอาสา มีจิตเป็นสาธารณะ มาหว่านมื้อนี้หว่านของท่านเสมอเอ็นดูนะครับ นาติดปะเหว นาปะเหว
ของเจ้าใหญ่ซุ่มเย็น
ซุ่มเย็นครับ หัวหน้าใหญ่ ซุ่มเย็น ถึงฝนสิตกฟ้าสิฮ้องส่ำใดก็บ่เกี่ยวว่าซั่น ตั้งท่าไว้แล้ว
ย้านคนงานตกงาน
ย้านคนพี่น้องสิมาซอยนี่ตกงานว่าซั่น บ่เซานะครับ บ่เซา จะได้ก็สิหว่านว่าซั่นนะครับ นาอยู่บ้านนี้ 20 ไร่ครับ นาตามปะเหว นาปะเหว พู้น ครับ กะเอามาซอยกันคนละไม้คนละมือนะครับ กะมื้ออื่นก็ของเสี่ยววง แน่ บ่หว่านบ่ เอ้า มันสิได้คนงานก็ตกงาน แต่ว่าคนพี่น้องก็ตกงานตัว บ่ ย้านฝน โอ้ แขนอ่อน แขนอ่อนแล้วนะครับ มันมีแต่เจ้าหลายๆ มื้อวานก็เกือบ 40 ไร่ ให้เพิ่นพักผ่อนนะครับ กะขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ผมก็ว่าอยู่เด้อครับ หากมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวก็สิว่า โอ้ มื้อนี้คือตกงานบ่ ซุมมันนุคุหน่อย บ่ตกงานครับ มีงานซุมื้อ เจ็บแขน โอ้ ขอก่อนเนาะท่าน อันนี้พ่อใหญ่เหลืองว่า อันผู้ใดเอาเครื่องเป่ากะ ยามนั้นก็เอาคนเป่าน่ะไปตากเอาเด้อเขาว่าซั่น มื้อนี้พ่อใหญ่เหลืองว่า ผู้ใดเอาเครื่องเป่ากะ เอาคนเป่านั่นไปตาก แล้วก็เอาขึ้นเล้านำ ว่า ปาโธ่ อันนั้นเว้าให้ขึ้นแฮง ฮะ แม่ เอาของไปสีกับบ่ซอยแบกว่าซั่น เอาแล้ว โอ้ย จะแม่นเฮาก็สิหาหมู่แล้วแหละกะซั่น เครื่องเป่าก็มีว่า หากสิเอาหมู่นี่แหละว่าซั่น <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ นาเฒ่าพ่อใหญ่เสมอครับ อยู่ติดปะเหวครับ 20 ไร่มื้อนี้